สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พามาตามตองวดครับผมแนวทางของปูเจ็ดสองเด้อครับพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปเบิงไปชมไปฟังน้ำกันครับเพื่อตัวเลขถูกใจตรงใจโดนใจกันจังตามด้วยครับไปฟังน้ำกันครับผม
การเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับปู
วิ่งสองตัวนี่เล่นได้เลย
ครับ
ค่ะ
ครับปูงวดที่ผ่านมาเลขเลขสูตรกะ ครับผม
มัน มีแต่เลขเลขวิ่งเข้ามาเลย
ครับ
ถ้าเลขผู้วิ่งบนวิ่งล่างนี่ สามตัวเนี่ยมันสิมีเห็นคือเขาเน้นนั่นเออถ้าคู่ตัวคู่หยังนี่มันมาสองตัวแล้วถ้าบ่เก่งนี่จับใส่อีกตัวนึงมันสิได้สามตัวตรงนี่
ครับ ครับปู
เอาก็เน้นหกกับแปดแล้วนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าสามารถนี่ถ้าบนล่างนี่ถ้าวิ่งนี่มันสิเข้าหมด
ครับ
คือเขาวงกลมไปแล้วมันสิมีนี่นี่อืมส่วนนี้สองส่วนนี้มันก็สิมีสองตัวจังหวะเออก็ส่วนล่าง
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเลขสูตรถ้าจับศูนย์สามสามศูนย์กับตรงๆเนาะปูเนาะ
แม่น
สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม อืม
ฟันเห็นฟันเห็นหน่อยมันเป็นสามมันจะสามศูนย์
ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ค่ะ
นี่ว่า อันนี้ว่าสามมักสามอืม
ครับ
ค่ะ
คือเขาเขามักสามตัวเลขเลขคำนวณมันหกกับแปดมันมีแล้ว
ครับ
อืม
ค่ะ
คือเลขอันเป็นหยังคือลงหกแปด ฝันเห็นอันเขาเจ้าอัน สามคนพศเก้าสิบเจ็ด
ครับ
ค่ะ
อายุหกสิบแปดอันที่เขาเอานะก่อน
ค่ะแม่น
ครับ
จะลงตัวนี้เอามาพันเรียกว่าเพิ่นจะมาบอก
อยู่ค่ะ
เกิดเดือนธันวาหัวก็หกสิบเจ็ดว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
สันนี้กว่าสิลงหกแปด
โอ
ทั้ง้ใจให้เขาเจ้า
ครับปู
จะกี้ก็บ่บอกว่าซั่น
ค่ะ
อืม
ครับ
คือว่าจับจูแล้วจังไดก็เป็นอายุเขาเจ้านะเพราะว่ามันแปลกที่อันเป็นทั้งสามคนนี่มันมันคือสิเห็นพร้อมกันน่ะนะ
ครับปู
ค่ะ
นี่แม่นเอาเนี่ยพศเก้าเจ็ดเฮาไล่ไปมันเป็นหกสิบแปดปี
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะว่าเกิดปลายปีเดือนธันวาว่า
ครับ
โอ
ซั่น
อื้
ยเนาะ
ม
เรียกว่าไปมาบอกอ่ะ
ครับ
ค่ะ
สั้นก็สิลงหกเจ็ดอยู่
ครับปูแต่ว่าปูกะให้วิ่งปูกับบอกให้วิ่งสามเลยครับท่านผู้ชมครับ
ก็เลยว่าลง แม่น
เด่นสามปูวาครับ
สามก็ได้แต่ในกรอบมีห้องเล่นเบิดเลยนี่เห็นปะ
ครับ
ถ้าวิ่งนี่ได้เบิดทั้งหมดทั้งราง
อืมครับ
บ่ค่อยนั่นดอกเลขกันประจับมันคือว่าหันบักหารบ่เด่นยังว่าบักหกเด่นบัก
ครับ
ค่ะ
หกมาแล้วที่เฮานั่งเห็นน่ะ
ครับ
ค่ะ
บักหกเออเฮาพาแต่หาเอาออกไปได้เลยนี่คือเฮาจับหกคือเลขในกรอบนี่ถ้ามีตัวใส่ใส่เลย
ครับ แมน แมนครับคุยกับปูปูกับว่าหก
บ่ค่อยหลุดอืม อืม แม่นตัวเด่น
หกเด่นเด่นหก
เออหกกับแปดมันยืนแล้วอยู่บนน่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมก็มาซั่นในเลข
อืม ครับปู
คือถ้ามีแต่หาตัวที่มาประกอบโลกตา
ครับ
แต่ถ้าพลาดถ้าพลาดงวดงวดนี้ถือว่าเฮาประกอบบ่ถูกนี่งวดงวดล้วนนี่ ทางเดือมันสิง่ายง่ายขึ้นนะเออถ้ามันผ่านงวดใดเนี่ยเออ
ครับปู ครับ
นี่ถือถือว่าผ่านทำประกอบบ่ถูกเนี่ยถ้าเขาคิดว่ามันมาเขาจับบ่ถูกมื้อนี้
ครับ ครับ
อืม
แล้วงวดนี้เลยปู
ถ้ามักมักสามก็มีแต่ตัวนี้ล่ะ
ครับ
สามศูนย์สามหนึ่งได้อยู่
ครับผม
ถ้าซุม เฒ่าเขาเจ้าเอาไปเรียนอยู่ซุมมาคุยกันนะแต่งวดนี้มันสิมาตัวนี้ล่ะ
ครับ
อืม หากับเก้ายืนไว้รถ
แต่ว่า เลขสูตรท่านในโลกมันมาปู
ว่าว่าวันที่ยี่สิบห้าเพราะว่า มันผ่านเด้มันผ่านแล้วลงก็ต้องให้ลงมันได้ พยายามมันได้บนได้ล่างอะนะ
ได้บนได้ล่าง
ค่ะ
มามันต้องคำนวณดีๆเออเพราะว่าเงินคนซื้อนะ
ครับ
อืมเพื่อก็เออแต่แต่ว่าจับจับให้ไปนี่คือจับก็บ่ได้จับซุ่มสี่หาดอก
แต่ว่าบนบนนี้ ครับปู
ทางเดือดมันเออคือแบบเนี่ยๆคือหาตัวเดียวละ
ครับวิ่งล่างหาตัวเดียว
แม่น
ครับ
มาหาก็จับอัน <laughs> นั่นอยู่นี่นี่ศูนย์กับหนึ่งก็มันทางมันล้างอืมก็อะไรไปนี่เออ
ครับ
ตัวที่มาใส่คือแปดกับสามตอนนี้เออ
ครับปู
เออเขาบอกสามเสียเขาแปดนี่ ถ้าสามมามันก็ดันแล้วเออ
อืม ครับ
ถ้าผู้ฟังฟังเขาเนี่ยนะ ผู้ฟังเขาอธิบายนะ
ครับปูอืม
ทางเดือดล่างกับศูนย์กับหนึ่งศูนย์นี่เนี่ย
ครับ
มัน วันนี้ก็นี่ละ เก้า เดือดล่างมันเป็นทั้งเก้าเก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
นี่ที่ แม่นเดือดล่าง
ครับ
ตัวมาใส่คือหาตัวเดียวงวดนี้
อืม เก้ากับหานี่หา
หาตัวเด่นตัวใส่
หาเด่น
อืม
ครับปู
ถ้าหามไปได้บนได้ล่างตัวเก่าอยู่นี้มัน
ครับ
อย่างงามไปเด้คือธรรมดากะ
อืม จับให้สามคู่เก้าหาศูนย์หาหนึ่งหา
แม่น แม่น คือคือเขาจับใส่หาเลย
ปูมักตัวเอง
เก้าหาเก้าเก้าหาศูนย์หานี่แหละ
เก้าหา เก้าหาศูนย์หา
คือ หรืออาจจะมาเพื่อเพื่ออัน สามตัวอาจจะมาทั้งบนทั้งล่าง <laughs> อย่างนี้เลย
อาจจะมาทั้งบนและล่าง
แมน
สามคู่นี่
แมน
โอ้ครับ
คือเก้าศูนย์หานี่คือเก้าหนึ่งหานี่อาจจะมาตัวนึงมาไปบนตัวนึงไปล่างนะอย่างนี้
ครับ
จะมาสามตัวมานี่
อืม
หรือมันเอกหน่อยนี่เอกเอกนิดนึง
ครับปู
<laughs> มันผิดพลาดอีกนิดนึงนี่
น้องปูเนาะ
คือมันบ่อันความคิดอีกหน่อยจังได้มันก็มาแล้วสองตัวนะแปดกับหกนะอืม
ครับ
ถ้ามัน เจ็ดมันก็มีที่สูตรใหม่ที่เขาเฮ็ดให้เบิ่งนั่นน่ะเจ็ดกับแปดมันยืน
ครับ ครับปู
ตัวที่มาใส่คือมีหกแปดกับหกเจ็ดสองตัว
ครับ
เขาว่าเขาห้องบอกมาสิหกเจ็ดนะนั่นแหละ
อืม ครับผม
แต่มามันหลายผลเขาเลยเอาแปดเรียกแปดมาแปดความยืนแล้วมันนั่งเห็นแปด
ครับ
ตอนเจ็ดมันก็โตมาคู่กันบัด
โอ
อืม้มันซ้นกันนะเจ็ดกับแปดซ้นกันหลายประมาณอืม
ครับ อืม
วันนี้เขาก็ต้องพิจารณามันดีๆแต่แน่ๆคือนี่แหละ
ครับ
ก็เรียนได้เลยเนี่ยสามคู่นี่เรียนได้
สามคู่เนี่ยเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ อ๋อครับ
ถ้าเดือดมันก็
ปูไหมาแล้วนะครับผมล่างครับผม ครับปูว่าเด่นหา เก่านี่เป็นตัวร่อง จะมานํกันมาปูเก่ากับหาเนี่ย
ก็จับใส่กันนั่นแหล้วนี่นี่
จับใส่กันได้ตัวเด่นเล่นมาปู
แม่น คือสูตรล่างนี่เก้ากับศูนย์นี่เดี๋ยวนี้
ครับ
เก้ากับศูนย์ตาตัวที่มาใส่มาหาเดี๋ยว
ตัวหาในตัวประกบ
แม่นตัวประกบคือมาหันนี่นี่
อืม
คือสามกับแปดเขาเสือมาประกบมันน่ะ
ครับ
นี่สามกับแปดหาตัวประกบดินี่สูตรสูตรหลักมันนี่
ครับ
ตัวนี้กับตัวนี้
ครับปู
คือตัวนี้สมมติล่างมันมานี่นี่เขาประกบแต่แปดบักสามเขาประกบคือเอามาประกบศูนย์กับหนึ่งเท่านั้นแหละมันน่ะถ้าผู้เอาเตรียมยศมันเสียเลยเตรียมสูตรนะ
ครับผม ครับ อืม
นี่
ครับ
คือตัวนี้เขาจะหาตัวประกบคือตัวนี่ตัวยืน
ครับผม
นั่นแหละตัวหลักมันเนี่ยหลักล่างนี่เดี๋ยวนี้เก้ากับศูนย์เนี่ย เดือนล่าง
เก้ากับศูนย์ยืนล่าง
แมนตาตัวประกบคือเอาหาตัวเดียวนี่
หาตัวเดียว
แมนตาจะให้อีกตัวหนึงกันนะ ที่มันได้บนได้ล่างพร้อมนะ
ครับ
ค่ะ
นั่นละมันแค่นี้คือแปดแปดแน่ๆก็คือแปดเด่นบนคือเก่าเดี๋ยวนี้
ครับปู ครับ
แปดมาอีก
แปดยืนบน
แมนยังยังคือเก่าอยู่แปด
โอ
ค่ะ
้
ยังคือเก่าแม่น
แมนถ้าบอลลงปล่อยให้ เชี่ยงจะลงอะไรกัน
ครับ
เอาบีบกบกล้วย
ยิบหารมาปูจังจะปล่อย
เอ้ยยี่ห้าเออวันที่ยี่ห้ามันมันมันก็บ่โดนมา
โอ้ ยิบหา ครับผม
มันก็เหลือหลายมื้อเนาะส่วนเลขออกยี่ห้ามันก็หกเจ็ดมื้อเป็นอาทิตย์ส่วนเลขสิออกเออยี่ห้าลงหลัก
อ่า ครับผม อืม
ลงหลักให้
ลงสูตรให้บ่ค่ะปู่
ครับ
แม่นเพราะว่าต้องคัดดีๆเด้เออคัดบ่ดีมันก็เสียเงินเสียทอง
โอเคค่ะ ค่ะ
อืม ว่าเงินซื้อครับก็เจ้าอยากนั่นไปว่าถ้าบ่มันก็บ่อยากลง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นบ่ซั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
แม่นอยู่ค่ะ
แนวทางเขาก็ต้องนั่นคัด หาเติบบ่ล่ะ คือมันก็นั่นอยู่ก็นี่อันนี้มันแล้วว่าสามตัวนี้มีมาเบิดแล้วนี่เด่นเบิดแล้วบอกว่านี่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันจับจังไงมันยังได้สามตัวยังไง
ครับ
<laughs> อันนี้ก็เรียกเรียนเฮา ไปล่างไปบนมันสิมีสองตัวนี่นี่สองส่วนนี่
ครับ
เออมันก็เข้าเบิดแต่เรียกวิ่งแต่เรียกวิ่งคือบ่พลาดอยู่แล้วเรียกวิ่ง
ครับ
เราจับมามาแล้วเฮาประกอบมันแค่นี้
ถ้าปูก็ยำมาเด่นสามอยู่เนาะปูเนาะ
แม่นทั้งสามหกแปดนี่ได้หมดเลยเออเยี่ยมจำไว้ตลอดเลย
ครับ อืม
ตัวล่างนี่มันก็เรียนเรียนสองตัวนี่ล่างนี่สูตรล่างนี่
ค่ะ
มันมาแตล่างสูตรนี่เออ หนึ่งถ้ารุดมา คือทางเดือดที่เขาเห็นในเบื้องนั้น มันสิเดินมาปุ๊บถ้ารุดมาปุ๊บมันสิมาศูนย์มันมาชีเทียนะชีเทียแล้วก็
ครับ
ขยับมานี่มันถ้าเดินไปมันเป็นบวกสองถ้ามันขึ้นมามันก็เป็นบวกศูนย์
อืม ครับ ครับ
วันนี้ หลักมันมามาทางนี้คือโตจะมาคือเก่าเด้
ค่ะ
ครับ
อืมเก่า ทางเดือดมันคือเก่าเดี๋ยวนี้ล่างนะ
ครับปู
มาจับเก่านี่เก่าก็ห่อบักหาประกบนี่
เก้ากับศูนย์หาเป็นตัวประกบ
แมน
แต่ว่าตัวประกบหานี่ให้เป็นตัวเด่นเลย
แมน ประกบนี่ประกบนี่
อืม
อาจจะมาได้ทั้งบนล่างหา
ครับ
คือ คือ ตามนั่นไปคือเห็นหาละเออ
ครับ
ค่ะ
มาน้องเห็นแปดมันก็มามาเห็นสามก็มา
อืมครับผม
มาหกก็มา
อืม
<laughs> คือเห็นตอนเอาสิหาประกบโถกว่าเท่านั้นเดียวนี้
ครับ
<laughs> เออ
อืม
แต่ส่วนมันกับเก้ากับศูนย์นี่มาใส่หา
ครับ
ค่ะ
นอกจากมันสิไปบนอืม
แต่ว่าถ้าจับสูตรของปูกับว่าผ่านที่ครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามเนี่ย
อืม อาหลามบ่ใครนั่นดอกอืม
ตัวเลข ครับอืม
อ่า
รถแมคโครอยู่ไหน
คือเรียน คือเรียนได้เลยนะเรียนได้เรียนได้
อืม
อ่าที่มีเห็นอยู่ดอกว่านี่
ครับ
อืม
อืม
ถ้ามันนั่นได้รถได้พลาดเนี่ยแห้ง แห้งทั้งเดินง่ายนะทั้งเดินเล็ก
ครับ
มาง่ายๆอยู่ ถ้าเอาลงไว้มันผันบ่ได้อันนั้นมันผันบ่มันลงไว้หลายมันก็บ่ขัดนะ
ครับ
อืมดูแต่สูตรมันร้อยกว่าสูตรเนาะ
ครับปู
<laughs>
แต่ว่าสามคูนี่อาจจะมาบนล่างได้ไหมปู
แม่น
ครับ อืม
ถ้านักล่างละล่างคือตัวเดียวมันคือเก่าละเก่าตัวเดียวนะ
เก้าตัวเดียว
แม่นเก่ารองศูนย์
ครับ อืม
ตัวประกอบก็หา
ครับ
แต่นั่นก็ ลอตเตอรี่ไว้เลยหาเก้าเก้าหานะ
ห้าเก้าเก้าห้า
แม่น
ห้าเก้าเก้าห้า
ครับ
แม่น
เลขตัวนี้ ดังสุงวดได้ปูเก้าห้า
มันมันดังอยู่ตามันนั่นถ้ามาสู่แล้วก็กลับมาท่มสบะมันจังนั้น
ครับ ครับ
เออนั่นลังเทียมันก็บ่ถูกเลขกันอืม
ครับ อืม
มันบ่ใครนั่น
คันสามสามเก้าล่างนี่เป็นไปได้บ่ครับผม
ถ้าสามเด้อสามใส่อัน ถ้าสามมาคือสามแปดรถอยู่นี่
สามแปด
สามแปดมันบ่
แม่นสามแปดบนอืม
อืม
สามแปดบน
แม่นคือแปดอย่าจับจับจับ
ครับ
สามเก้าล่าง
แปดไว้เด้
อืมสามเก้าล่างนี่ บ่นั้นมันบ่ปู
สามเก้าล่างบ่บ่นั่นเลยถ้า เก้านี่มันมันบ่บ่หนานั่นนะ
อืมครับผม
ใส่ใส่ใส่หารถอ่ะ
อืมใส่หาเลยบ่ค่ะ
ครับ
แม่น สามเก้าถ้ามักเก้าก็คือถ้านั่นกับศูนย์เก้าก็งามเด้ศูนย์ศูนย์ยังไว้
ครับ
ค่ะ
อืม
เจ็ดหลักแสนนี่ปูจะว่ามาเก้าเจ็ดบ่
มามันก็บ่นั่นดอกอืมถ้ามาคือ
เจ็ดห้า
เพองวด
ใส่หาหาเจ็ดงามกว่า
งวดที่แล้ว ตามสูตรนะปูถ้าสูตรปีนี้ศูนย์หลักแสนนี่
แม่น แม่นมันมันเข้ามาหลายละ
เลขหลักแสนนี่จะ
บ่บ่ไปบนกับไปล่าง
อ่าบ่ไปบนกับไปล่างนี่ปู
แม่นถ้ามันหัวกับมาล่างหมดเดี๋ยวนานไปบนบด
ครับ เอาครับท่านผู้ชมครับแคปออเดอร์ครับผมครับแนวทางของปูเจ็ดสองครับงวดวันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับชุดล่างอย่างเดียวครับปูวาครับเด่นให้เด่นหาแต่ว่าเลขหลักให้ยืนเก้าบ่ปู
แม่น แม่น
ครับผมจับคู่ให้เก้าหาศูนย์หาหนึ่งหา
จับเสร็จ แม่น
กลับบ่ปูหรือตรง
ก็แล้วแต่นักนักนักตรงๆก็หันกลับไปจักหน่อย
ๆอ่า นักตรงๆนะครับท่านผู้ชมครับเน้นที่เก้าหาครับเอาคลิปนี้บ่าวเถาฝากไว้สำนี้ครับผมครับสวัสดีครับ